สวัสดีครับพบกับช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ คลิปวันนี้ก็จะเป็นการฌาปนกิจศพของเจ้าแมงมุมขยุ้มหลังคาเอาแบบกินปลาหมากัดกับพุงกล อ่านะครับมันก็สนุกสนานนิดนึงนะครับอ่าตอนนี้ครูก็ได้เตรียม รถเข็นศพอยู่บริเวณด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเราไป ทำการเคลื่อนศพนะครับไปยังวันนี้เราจะเผาด้วยเมรุลอยนะครับ อ่าเดี๋ยวดู ซิว่าเมรุลอยในวันนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
จะสวยงามขนาดไหนนะครับจะสู้กับ
มันยอดมาก
เมรุลอยแบบคู่ได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปเคลื่อนศพกันก่อนนะครับไปเลยครับ ในขณะนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะทำการเคลื่อนศพไปยังเมรุลอยของเรานะครับอ่าตอนนี้รถเข็นศพเราก็จะทำการเคลื่อนกันเลยนะครับ รูปก็ติดที่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับศพก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ หีบศพหกเหลี่ยมลายใยแมงมุม อ่านะครับ อันนี้การ เคลื่อนศพเราก็เคลื่อนมาบริเวณอ่าบริเวณสนามนะครับซึ่งเราก็ได้นำศพนะครับมา ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับแล้วก็มา จัดงานประชุมเพลิงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อ่าตอนนี้นะครับครูกูก็ได้นอนถ่ายนะครับอ่าก็ได้เห็น มุมมองด้านล่างนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้เห็นเมรุลอยแวบๆแล้วนะครับข้างหลังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ขบวนรถเข็นศพของเราก็ได้ มาถึงบริเวณ เมรุลอยของเราแล้วนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเมรุลอยในวันนี้เป็นเมรุลอยเดียวนะครับ อ่าเมื่อเมื่อถึงแล้วนะครับเราก็จะทำการเวียนรอบที่หนึ่งนะครับ เป็นการ นึกถึง อนิจจังครับ รอบแรก ในการเวียนรอบเมรุนะครับเราก็ต้องมีการจุดพลุนะครับเราก็จะได้ยินเสียงพลุ ตลอดทั้งสามรอบนะครับ ตอนนี้รถเข็นศพของเราก็ กำลังจะ ผ่านรอบที่หนึ่งนะครับอยู่บริเวณด้านข้าง อ่านะครับตอนนี้เราก็ได้เคลื่อนรถผ่านรอบที่หนึ่งนะครับ เข้าสู่รอบที่สองนะครับ อ่ารอบที่สองก็คือทุกขังครับ ผู้เข็นศพก็เป็นน้องฟิล์มคนเดิม น่ารักไหมอ่ะ ตอนนี้เราก็ถ่ายแบบโดรนนะครับ มุมสูง รถของเราก็มีความสวยงามนะครับประดับประดาไปด้วยดอกไม้ ทั้งรอบคันนะครับ และหีบศพของเราก็สวยงามสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ ลายใยแมงมุม อ่าตอนนี้เราก็จะ ผ่านรอบที่สองนะครับ เข้าสู่รอบสุดท้าย เป็นรอบของอนัตตา อาจจะดุนิดนึงนะครับ แต่ครูกุ๊กใจดีนะครับตัวจริง ผู้เขียนศพก็ยังน่ารักเหมือนเดิม มาช่วยทำคลิปนะครับ นี้เราก็มาด้านหลังเมนนะครับดูความงามด้านหลังบ้าง อ่านะครับตอนนี้ก็ใกล้จะครบสามรอบนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ทำการจอดรถบริเวณหน้าเมรุลอยของเรานะครับ ในขณะนี้นะครับขบวนรถเข็นศพ ของเราก็ถึงบริเวณ หน้าเมรุลอยนะครับก็คือครบสามรอบนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราก็จะทำการนำหีบศพนะครับไปตั้งบริเวณ ในเมรุจำลองนะครับเพื่อประกอบพิธีการทอดผ้าบังสุกุล วันนี้ก็จะมีจำนวนทั้งหมดสี่สิบกว่าคนนะครับเดี๋ยวเราไป
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ทอดผ้าบังสุกุลนะครับจัดสถานที่ และ ทำการประชุมเพลิงต่อไปนะครับ อ่านะครับขณะนี้เราก็ได้นำหีบศพนะครับไปตั้งบริเวณ เมรุลอยของเราโดยด้านหลังนะครับนี้เดี๋ยวเราก่อนที่จะไปทอดผ้าบังสุกุลนะครับเราก็จะรีวิวสถานที่ในการจัดการประชุมเพลิงในวันนี้ก่อนนะครับ อ่านะอันดับแรกนะครับก็เป็นพระคุณเจ้านะครับสี่รูป ก็มาสวดมาติกาบังสุกุลและ พิจารณาผ้านะครับและสวดส่งดวงวิญญาณให้กับเจ้า แมงมุมขยุ้มหลังคาในวันนี้นะครับ บริเวณด้านล่างนะครับก็มี เณรบวชน้ำไฟนะครับสององค์นะครับและมรรคทายก ผู้นำพิธีในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้มาร่วมงานนะครับก็ มีจำนวนคับคั่งนะครับวันนี้ มีทั้งท่านประธานรองประธานและประชาชนทั่วไป มาเตรียมประชุมเพลิงส่งดวงวิญญาณกัน อย่าง เต็มที่นะครับวันนี้ บริเวณด้านหน้าเมรุนะครับก็จะเป็นการจุดเทียนธูปบูชาหน้าศพนะครับ นี่ก็เป็นที่ตั้งรูปนะครับซึ่งเราจะต้องนำรูปมาทุกครั้งนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเนี่ยนี่คืองานศพของเจ้าแมงมุมขยุ้มหลังคา บริเวณตรงกลางก็คือบริเวณที่ทำการทอดผ้าบางสกุลนะครับก็มีพระไตร สามผืนนะครับ ก็มี พานปูสายโยงบันได มีสิ่งสองตัวแท่น บันไดพญานาค ปูสายโยงก็ทอดไปยัง เมนจำลองนะครับซึ่งตรงกลางก็มีหีบศพของเจ้าแมงมุมนะครับและอันนี้ก็คือ เมนลอยซึ่ง สร้างเป็นแบบทรงจั่วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ดอกไม้จันทร์สำหรับวางเวลาประชุมเพลิงนะครับเป็นดอกไม้จันทร์ของจริง ซึ่งครูก็ได้ หาซื้อมาแล้วก็ ทำเองนะครับ นี่ก็คือดอกไม้ประดับบริเวณด้านหน้าเมรุลอยครับมีทางด้านซ้าย และทางด้านขวานะครับ ส่วนเมรุลอยของเรานะครับ ก็ใช้กระดาษทำนะครับซึ่งเป็นทรงจั่วหกเหลี่ยมด้านบนก็เป็นทรงแหลมแล้วก็มีชายคา นะครับเป็นหลังคาแล้วก็มี ตรงนี้เป็นส่วนของจั่วซึ่ง เป็นสีทอง และ ฐานเป็นหกเหลี่ยมนะครับเป็นทรงเหมือนกับใยแมงมุมนะครับ ก็มีบันไดทางขึ้น ก็ได้ทำการออกแบบและคิดขึ้นเองนะครับ ก็มีความสวยงาม ไม่แพ้เมรุลอยคู่นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมีการจุดวิกปั้งไว้อะไรนะครับจำนวนสี่ลูก และมี พุพริกอีกสี่ลูกด้วยกันนะครับ อ่านี้ก็พามาดูบริเวณที่เราจะจุด วิกปั้งไว้อะไรนะครับซึ่งเราได้ติดตั้ง เรียบร้อยแล้วบริเวณรอบเมรุลอยนะครับ ในช่วงของการประชุมเพลิง อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของพิธีการประชุมเพลิงเจ้าแมงมุมในวันนี้นะครับสำหรับต่อไปเราก็จะไปจุดเทียนธูปบูชาศพนะครับโดยประธานในวันนี้ก็คือ น้องพีรณัฐแซ่ตั้งนะครับมาก็เป็นเจ้าภาพในงานประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะให้น้องพีรณัฐ แซ่ตั้งจุดเทียนธูปบูชาศพคนนะครับ ขอเรียนเชิญน้องเลยนะครับ เราก็จะจุดเทียนก่อนนะครับ และ จุดธูปหนึ่งดอก เพื่อเป็นการบูชาหน้าศพ ตอนนี้ประธานในพิธีน้อง พีรณัฐแซ่ตั้ง ก็ได้จุดเทียนธูปบูชาศพเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไป เราก็จะเริ่มพิธีการทอดผ้าบังสกุลทั้งหมด ห้าชุดด้วยกันนะครับ โดยชุดละ แปดท่านนะครับ เราไปเริ่มชุดที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับผู้ทอดผ้าบังสุกุลแด่เจ้าแมงมุมชุดที่หนึ่งนะครับแปดท่านมีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ คนที่หนึ่งบริษัทบาสต้าเกื้อกูลจำกัด คนที่สองนายสมศักดิ์เล็กประยูรและครอบครัว คนที่สามน้องชนะภูมิศิลามาศคนที่สี่น้องซีซี่ คนที่ คนที่ห้าน้องรณภพพายละหาร คนที่หกน้องพีรพัฒน์นนทภา คนที่เจ็ดน้องโสพลวิทย์คงหาและคนที่แปดน้องพาม สุปกรณ์ชัยเลิศทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
สำหรับชุดที่สองนะครับ ผู้ทอดผ้าบังสุกุลแด่เจ้าแมงมุมนะครับแปดท่านมีรายนามต่อไปนี้นะครับ คนที่หนึ่งน้องสุพนัท สะศรีอำคนที่สองน้องธีรพัฒน์มาลำคนที่สามเด็กชายวุฒิพงษ์จันทโลคนที่สี่ น้องรัฐนนท์เสือเอี่ยม คนที่ห้าลูกศิษย์หลวงพ่อประเสริฐคนที่หกน้องกันตพลทิพย์ชัยคนที่เจ็ดเด็กชายอาทิตย์และ คนที่แปดบริษัทหาไม่จำกัดทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สองครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อ่าต่อไปชุดที่สามนะครับ ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลแด่เจ้าแมงมุมแปดท่านมีรายนามต่อไปนี้นะครับ คนที่หนึ่งน้องเดชนรงค์สุดเกต คนที่สองน้องอมรินทร์อินทรพรหมคนที่สามน้องสุภกิจชูดี คนที่สี่น้องเดชนรงค์สุดเกต คนที่ห้านายสมชายช่องชาแนลนะครับ คนที่หก เด็กชายกันตพลทิพย์ชัย คนที่เจ็ดน้องทัศเทพเฮงสังวรและคนที่แปดเด็กชายธีรพัฒน์พลตรี ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สามครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป ขึ้นพิจารณา ผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
ต่อไปผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลแด่เจ้าแมงมุมชุดที่สี่นะครับแปดท่าน คนที่หนึ่งน้องกิติพัฒน์แป้นสุขรองประธานนักเรียนและรองหัวหน้าประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านชายคลองนะครับ คนที่สองน้อง กฤตนัยแสงทองครับ คนที่สามน้องพีรพีรณัฐแซ่ตั้ง คนที่สี่น้องสายสิงห์ คนที่ห้าน้อง คน ผู้หลงกากมาก คนที่หกนายวิทยวัฒน์ วงเพียงข้าราชการครูโรงเรียนวัดตาลเตี้ย ตำบลตาลเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย คนที่เจ็ดน้องกิตติยศลิยบุตร และคนที่แปดน้องณภัทรเก่งเขตกร ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่สี่ครับ นิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปพิจารณา ผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
ต่อไปเป็นการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลแด่เจ้าแมงมุมชุดที่ห้านะครับ คนที่หนึ่งน้องทัศเทพเฮงสังวร คนที่สองน้อง สกาและโบส คนที่สามน้องเจนจิลารามด้วง คนที่สี่น้องคุณวา คนที่ห้าน้องบวรพักคำประเทือง คนที่หก น้องธนดรเทียนเงิน คนที่เจ็ดน้องเจ้าคุณ และคนที่แปดน้องพรเทพตลอดแก้ว ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่ห้าครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูป พิจารณาผ้า บังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
ลำดับต่อไปเป็นชุดสุดท้ายนะครับ เป็น ผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ก็มีสองท่านนะครับ คนที่หนึ่งก็คือ พระมหาอัครพลทายธรรมโม ทอดผ้ามหาบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ ลำดับที่สองนะครับ ขอเชิญน้องณัฐวุฒิอยู่มงคล ทอดผ้ามหาบังสุกุล ชุดที่สองครับ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับหนึ่งรูปขึ้นพิจารณาผ้ามหาบังสุกุลครับ
อนิจจาวัตสังขารา อุปาดวายธัมมิโน อุปชิตวานิรุชฌันติ เตสังวุปสโมสุโข
อ่านะครับ ตอนนี้อันดับต่อไป เราก็จะทำการ ล้างน้ำมะพร้าวหน้าศพนะครับ โดยการเราจะเปิดฝาโลงนะครับ แล้วเราก็จะ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับ นี่คือน้ำมะพร้าว เราก็จะล้างทุกครั้งนะครับ ตอนนี้สัปเหร่อของเราก็ได้ทำการ ล้างน้ำมะพร้าวนะครับ ที่ศพของแมงมุมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาของการประชุมเพลิงจริงนะครับเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ของนะครับบริเวณใกล้ๆเมรุนะครับเพราะมันจะ ไฟไหม้แล้วก็พังลงมานะครับเราก็จะ ต้องเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับตอนนี้เราก็ได้เวลาของการประชุมเพลิงจริงแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวขอเชิญประธานวันนี้นะครับ น้องพีรณัฐแซ่ตั้งนะครับและคุณยายสายหยุด ร่วมกันประชุมเพลิง เจ้าแมงมุมได้นะบัดนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ประชุมเพลิงนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็นำดอกไม้จันทร์ เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณ ของเจ้า แมงมุมนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็เป็นการประชุมเพลิงจริงนะครับโดยใช้ เมรุลอยนะครับของ Krukook Artman นะครับที่สร้างขึ้นมานะครับวันนี้ก็ลมค่อนข้างแรงนะครับ ลมแรงก็จะทำให้ เดี๋ยวเราก็จะจุด พลุต่างๆนะครับเพื่อไว้อาลัยนะครับมีวิดปั้งสี่ลูกและพลุพริกนะครับ อันนี้ก็เป็นการประชุมเพลิงจริงนะครับ หลังคาก็ร่วงมาแล้วนะครับอันดับแรก ลมแรงก็ทำให้ พลุพริกของเราทำงานแล้วครับ อ๋อทำงานเองนะครับตอนนี้ ไม่ต้องจุดแล้วครับ อันนี้เหลือฝั่งหนึ่งนะครับ ดูซิว่าจะติดเองหรือไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจุด อีกสองด้าน อีกด้านที่เหลือนะครับ พลุพริกสองแล้วก็วิดปังอีกหนึ่งอีกสองนะครับ เชิญเลยครับ เป็นคุณพ่อ Krukook นะครับเป็นผู้ จุด ในครั้งนี้อ่านะครับ วิดปังไว้อะไรครับ
Run.
อ่าเป็นลูกที่ สามนะครับ อ่าต่อไปก็เป็นลูกที่ สี่นะครับลูกสุดท้าย เป็น น้องฟิล์มนะครับ ผู้ที่กลัวขนาดหนักนะครับ อ่าตอนนี้ลมก็แรงครับก็จุดยากนิดนึง อ่านะครับลูกสุดท้ายวิทปั้ง อ่าต่อไปก็จะเป็นพลุพริกนะครับ อ่าพลุพริกลูกสุดท้ายนะครับไว้อาลัยนะครับ อ่านะครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการจุด พลุพริกและวิดปั้งไว้อาลัยนะครับ ก็เสร็จสิ้นพิธีการประชุมเพลิง เจ้าแมงมุมขยุ้มหลังคานะครับอ่าตอนนี้เมรุลอยของเราก็ได้มอดไหม้เป็นเท่าฐานนะครับพร้อมกับ ร่างของเจ้าแมงมุมนะครับ อ่านี่ครับนี่ก็คือ สภาพของเมรุ ก็เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Krukook Artman ฌาปนสถานเผาศพสัตว์ด้วยนะครับ สำหรับในงานประชุมเพลิงของเจ้าแมงมุมนะครับเราก็ใช้ เมรุลอยนะครับซึ่งก็สร้างขึ้นใหม่นะครับก็ น่าจะให้คุณผู้ชมได้มีความบันเทิงนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในการประชุมเพลิง ในครั้งหน้านะครับหรือการจัดงานศพจะเป็นสัตว์ตัวไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับทุกคน